สิ่งนี้เป็นพฤติกรรมที่คล้ายกับการเหน็บแนมหรือพูดแซะอีกฝ่ายบน ทวิตเตอร์ และสิ่งนี้อาจทำให้เกิดปรากฏการณ์ Echo Chamber สำหรับผู้กระทำได้ มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ Subtweet
ทวิตแปลว่าข้อความนะครับหรือว่าจริงๆทวีตก็คือเสียงนกร้องเจี้ยแจ้วทวีตก็คือหมายถึงทวิตเตอร์นะครับ sub sub หรือว่าอีกคำนึงก็คือ subliminal นะ subliminal ก็คือความนึกรู้นะครับหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับพอเอามารวมกันเนี่ย subtweet เนี่ยฟังดูแปลกๆนะ subtweet ก็คือการที่คนเล่น ทวิตเตอร์ มีการเขียนข้อความแต่ไม่มีการ mention โดยการใช้เครื่องหมาย at sign นะตัว a at sign นะครับว่าข้อความที่กำลังตอบกลับเนี่ยตอบกลับคุยอยู่กับใครนะครับหรือ retweet ข้อความใครมาหรือไอ้ที่กล่าวอ้างถึงเนี่ยไม่อยากจะบอกนะว่าฉันกำลังโต้ตอบกับใครอยู่นะครับเพราะว่าต้องการไม่ให้เจ้าตัวรู้
ซึ่งพฤติกรรม Subtweet อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดปัญหาในปัจจุบันได้
Subtweet เนี่ยเหมือนกับการนินทาลับหลังเราจะสังเกตเห็นได้ว่าคนดังเนี่ยก็จะโดนนะก็โดน subtweet เยอะนะครับโดยเฉพาะข้อความนั้นอาจจะขัดแย้งกับความเห็นด้วยกับคนที่ subtweet คือไม่เห็นด้วยกับเขาแต่ว่าอยากจะพูดถึงเขาว่าไอ้ที่เขาพูดเนี่ยฉันไม่เห็นด้วยหรือว่าฉันไม่ชอบบางทีเนี่ยอาจจะเข้าลักษณะก็คือ quote ข้อความของเขามาเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ใส่ข้อความของตัวเองว่าฉันไม่เห็นด้วยหรือว่าเอามาแซะหน่อยเอามาแซะเอามาแบบจิกกัดว่าไอ้ข้อความนี้มันตลกไหมใครเป็นคนคิดอย่างนี้ก็เล่าอย่างเงี้ยนะครับนั้น subtweet เนี่ยก็จะก่อให้เกิดประเด็นดราม่าต่อเนื่องเป็นสังคมของการนินทาหรือว่ากระแสลับหลังต่อเนื่องอีกทีนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกันโดยตรง
ต่อให้เราไม่เอ่ยชื่อหรือแท็ก Account ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ที่โดน Subtweet จะไม่รู้
อินเทอร์เน็ตเป็นพื้นที่ที่ถึงเราไม่เชื่อมต่อกันด้วยลิงก์แต่เราก็เชื่อมต่อกันด้วยคอมเมนต์หรือคอนเทนต์อยู่ดีมีใครเอาข้อความเราไปหรือ subtweet เราไปที่สุดมันก็จะวนกลับมานี่เธอเธอรู้ยังเธอไม่รู้เหรอไอ้คอมเมนต์เธอเนี่ยโดนจับไปวิพากษ์วิจารณ์อยู่ที่นู่นนะอ้าวแล้วทำไมเขาไม่ไม่ตอบกลับที่นี่เขาแสดงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยทำไมเขาไม่ตอบ mention ฉันมาเลยล่ะเขาไม่อยากปะทะกับเธอมั้งเวลาเกิดปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยต่อให้เราไม่อยากจะรู้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะต่อให้เราไม่อยากจะรู้ก็มีคนนำพามาให้อยู่ดี
แล้วการแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์อย่างเสรีภาพในทางที่ดี ควรทำยังไงเหรอครับ
ถ้าเราเอาข้อความมาแล้วเราแสดงความเห็นที่แตกต่างโดยที่ไม่ได้ว่าเขาว่าผิดเนี่ยแต่ว่าเราก็เพิ่มเติมความเห็นอันนี้โอเคนะเป็นเสรีภาพในทางอินเทอร์เน็ตทางประชาธิปไตยของข้อมูลข่าวสารทุกคนสามารถแสดงได้แต่ว่าถ้าเราเขียน quote ออกมาแล้วเราบอกว่าเนี่ยไอ้เจ้าตัวต้นทางมันเป็นอย่างนี้นะคนที่แบบมันไม่ได้เรื่องมันที่มันงี่เง่าแล้วเราด่าเขาไปอีกนะคือแทนที่เราบอกความเห็นว่าเราไม่เห็นด้วยเพราะอะไรแต่เรากลับพูดถึงเขาอะแต่เราไม่เอ่ยชื่อถึงเขา ทุกคนอย่างที่รู้กันนะวันนี้ใครใครคนนั้นที่โพสต์ว่าอย่างนี้จริงๆแล้วฉันไม่เห็นด้วยแต่เจ้าตัวที่เป็นต้นทาง กลับไม่รู้ว่าคนอื่นไม่เห็นด้วยเพราะอะไร มันก็จะทำให้คนแยกออกเป็นคนละห้องกันนะความเห็นของสองกลุ่มก็จะไม่มาปะทะกัน ข้อแยกของมันก็คือว่าเราไม่รู้ว่าว่าที่สุดแล้วไอเดียนี้ไอเดียหนึ่งหนึ่งความเห็นของเราเนี่ย มันถูกแลกเปลี่ยนกันยังไง มันสร้างปรากฏการณ์เราได้ยินแต่เสียงของตัวเราเอง แล้วเราไม่ได้ยินเสียงของคนอื่น มันทำให้เจ้าตัวไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยตกลงมันดีจริงหรือเปล่า
สำหรับในมุมผู้ที่โดน Subtweet จากผู้อื่นนั้น อาจารย์ก็แนะนำและฝากเตือน
เวลาเราโพสต์อะไรก็ตาม เราต้องคิดถึงความรู้สึกของหลาย ๆ คนนะครับว่าบางทีเราอาจจะคิดว่าเสรีภาพในอินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งที่เราพูดได้อย่างบริสุทธิ์ใจ แต่ว่าบางทีมันอาจจะทำลายความรู้สึกของคนอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดมากขึ้นในการที่จะทวีต ตอนที่เราพิมพ์เนี่ยเราเป็นเจ้านายของคำพูด แต่ตอนที่เราพิมพ์ไปแล้วคำพูดมาเป็นนายเรา ตอนนี้มันไม่ใช่คำพูดเป็นนายเราด้วยนะเขาเอาคำพูดของเราเนี่ยไปคุยกันที่อื่นซุบซิบนินทาด้วย แล้วมันยิ่งกว่าถ้าคำพูดเป็นนายเราเรายังรู้เราพูดอะไร แต่คำพูดที่คนอื่นพูดถึงเรา เรารู้ไหมไม่รู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะกลายเป็นคนที่อยู่ในถ้ำนะยิ่งมีคน subtweet เรามากเท่าไหร่เราก็อยู่ในถ้ำเท่านั้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกๆครั้งที่จะทวีตหรือว่าพิมพ์อะไรไปก็ตามคิดถึงอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนนะครับที่เขาอ่านแล้วก็อาจจะตีความแตกต่างหลากหลายกันไปนะครับก็จะทำให้เราโพสต์ทวีตอย่างมีความรับผิดชอบมากขึ้น
Subtweet เป็นการอัพ status ที่ต้องการพูดถึงอีกฝ่ายหนึ่งแต่ไม่เอ่ยชื่อหรือ account เพื่อลดการปะทะตรงๆ หรือไม่อยากเสี่ยงผิดกฎหมาย แต่ในอีกมุมหนึ่งกลับสะท้อนถึงปัญหาหรือข้อขัดแย้งที่ไม่ได้รับการแก้ไขที่ตรงจุด และการไม่เปิดรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างในสังคม จนอาจทำให้เราพลาดความเป็นจริงที่ปราศจากอคติรวมถึงการพูดคุยกันด้วยเหตุผลเพื่อยุติปัญหาเหล่านั้นนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์